สวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งท่านนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ตอนนี้เรากำลังเซตระบบไมค์อยู่นะคะ
ถ้าคนตายให้ได้ตรง กินไปเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ มาส่งสินค้านะคะ ก็เป็นชุดปั๊มลมสกรูนะคะ จะเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นปั๊มลมสกรูสิบแรงนะคะ แล้วก็ถังพักลมหกร้อยลิตรนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นตัว Air Dryer นะคะ ทางเราก็จะมีครบเซตให้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็มาส่งให้กับบริษัทโชคคำแพงวอเตอร์จำกัดนะคะ เป็น บริษัทผลิตน้ำดื่มนะคะ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หมู่ เจ็ด นะคะ ตำบลหนองกระเจ็ดนะคะ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรีนะคะ หากท่านใดนะคะ สนใจเซตปั๊มลมสกรูแบบนี้นะคะ ก็สามารถ แอดเข้ามาทาง ไลน์ แอด Joyachi ได้เลยนะคะ มีพี่ๆฝ่ายขายของเราพร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ทางเรานะคะ เวลาสั่งเซตนี้ไปนะคะ ก็จะมีชุดกองดักน้ำไปให้แบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ด้านล่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็น auto drain นะคะ ซึ่งเป็นตัวถ่ายน้ำทิ้งอัตโนมัตินะคะ นะคะ ก็จะต่อไปให้แบบนี้เลยนะคะ มีเกจนะคะ บอก วัดลมหน้าถังนะคะ วัดแรงดัน ด้านบนก็จะเป็น safety valve นะคะ ตัวเครื่องเองก็จะมีระบบ safety ให้นะคะ ก็ใช้เวลาในการปั๊มลมอยู่ประมาณ สิบ นาทีนะคะ กว่าจะเต็ม ได้ สิบ บาร์นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีความต้องการที่จะซื้อแยกนะคะ ก็สามารถซื้อแยกได้เช่นกันนะคะ จะเป็นปั๊มลมสกรูอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือจะเป็นถังพักลมอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือจะเป็น Air Dryer หนึ่งตัวอย่างเดียวก็ได้นะคะ ทางเรามีทั้งขายเป็นเซตแล้วก็ขายแยกเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะมาให้พี่ช่างนะคะช่วยแนะนำสินค้าเพิ่มเติมนะคะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับ <coughs> ครับวันนี้มานำเสนอตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ปั๊มลมสกรู ปั๊มลมสกรูนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอามาใช้ใช้กับเครื่อง ซี เอ็น ซี อัดขวดน้ำนะครับ ต้องใช้ลมใช้แรงดันลมต่อเนื่อง อ่าเป็นเป็นถังปั๊มลมหัวสูบ จ่ายลมให้กับ air dryer อาดนะครับ แต่ไม่มีน้ำปนออกมา
โอเค นี่นะคะ ค่ะ ต่อได้เลยค่ะพี่ช่าง
อ่าครับ อ่า air air dryer มีหน้าที่คือทำ ทำให้ลมร้อนกลับมาเป็นลมเย็น ให้ลมออกมาออกมาเป็นลมสะอาด
ค่ะ
แต่ไม่มีน้ำปนออกมาลองน้ำปนออกมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะเพราะตอนนี้ตอนนี้ในในในทางพักลมก็คือเป็นลมร้อน ลมร้อนก็เจออากาศภายนอกก็คือเป็นไอน้ำได้
อืม
ตอนนี้ไอน้ำแล้วก็มาผ่าน
ค่ะ
air dryer air dryer เขาจะกรองลมร้อนเป็นลมลมเย็นนะครับเขาจะมีแผงแอร์ทำความเย็นอยู่ ออกออกเป็นลมลมปกติครับ
ค่ะ
มาเข้าเครื่องทำทำอ่าอุปกรณ์ต่างๆได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้ ใช้ ใช้ในงานอุตสาหกรรมก็ดีมากเลยครับตัวนี้ แล้วก็อู่พ่นสีรถยนต์ครับ แนะนำเลยครับ ก็มีมีหลายอู่แล้วก็เอาเอาไปติดตั้งก็ใช้โอเค
ก็คือเหมาะสำหรับอ่าที่ต้องใช้ลมต่อเนื่องถูกไหมคะ
ใช่ครับใช้ลมต่อเนื่องตัวนี้พ่นสีดีมากเลยครับ คือชุดระบบนี้ครับมาต่อพ่นสีได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแรงแรงดันลมต่อเนื่องพ่นสีออกออกมาดี แรงดัน
ก็คือเหมาะกับอ่างานอุตสาหกรรมทุกประเภทเลยนะคะ
ใช่ครับ
ที่ต้องใช้ลมต่อเนื่องนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ตัว Air Dryer มี มีระบบโบโบน้ำทิ้งเองอัตโนมัติครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมก็คือเขา
ค่ะ ได้ยินค่ะ
เขาโบน้ำทิ้งเองใช่ครับ
ค่ะ
ส่วนกรองดักน้ำเขาเขาจะมีตัวลูกลอยอยู่ตัวนี้ครับ
ค่ะ
เป็นลูกลอยดักน้ำก็เหมือนกัน ลูกลอยทุกตัวเลย แต่ที่ที่ช่างทำการติดไว้ให้ก็คือ
ค่ะ
น้ำน้ำจะผ่านลงมาแล้วตกตกตะกอนลงมาตรงถ้วยนี้ ในในถ้วยนี้เขาจะมีลูกลอยนะครับ
ค่ะ
พอลูกลอยยกตัวขึ้น น้ำจะโบทิ้งออกทันทีเลยครับ
ค่ะ
พอพอน้ำหมดแล้วลูกลอยจะตกมาปิดวาล์วเอง ปิดวาล์วหยุดเองครับแค่นี้เอง
ก็คือสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องมาคอยกดน้ำทิ้งนะคะ
ใช่
อันนี้จะเป็น
ไม่ต้องคอยกดน้ำทิ้งเป็นเป็นอัตโนมัติ
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
ลูกค้าคอยคอยถ่ายน้ำทิ้งในถังนี้ก็พอครับในในถังนี้ถ่ายทิ้งทุกวันยิ่งดีครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
อยู่ข้างใต้ครับ
นี่นะคะ
อ่ามีวาล์วอยู่ข้างใต้ ถ่ายน้ำทิ้งทุกวันก่อนจะทำงานตอนเช้าก็เปิดออก
ตัวปั๊มลมสกรูล่ะคะ
ส่วน ตัวปั๊มลมสกรูนี้ก็คืออ่าระบบระบบใช้งานไม่ยากครับ ก็คือ ไอตัวแดงนี่คือปิดนะครับ ปิด
ค่ะ
อ่าปิดระบบ อ่าตัวตัวเขียวคือเปิดเปิดระบบ
ค่ะ
อ่าเปิดระบบ อ่า อ่าส่วนส่วนตัวนี้ก็คือโหมด safety emergency ก็คือกดกดแล้วหยุดทันทีเลย
ค่ะ
อ่าเครื่องหยุดทันทีเลยใช่ครับอ่าแล้วกด stop ไปก่อนกด stop หนึ่งครั้งแล้วก็หมุนออกมาแล้วกดสตาร์ทจะจะรอเวลาก่อนครับตอนนี้ตอนนี้เวลาเวลาเวลา stop มันมันค้างอยู่ก็คือกดกดสตาร์ทไม่ติดนะครับต้องรอให้เป็นศูนย์ก่อนตอนนี้ให้เป็นศูนย์ก่อนเคยเคยมีเคยมีลูกค้ากดกดแล้วมันเครื่องมันไม่ทำงานก็คือ
ค่ะ อ๋อ
ตัวนี้เดินเวลาเดินอยู่นะครับ
ค่ะ
รอให้เป็นศูนย์ก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
อ่าแต่เขาจะทำงานเองของเขา
ใช่ค่ะวิธีใช้งานก็มีประมาณนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ
เราเซตค่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า โปรแกรมตัวนี้ก็คือ set set ค่ามามามาจากบริษัทให้แล้วครับ ลูกค้าลูกค้าไม่ต้องไปปรับจูนอะไรเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องไปไปกดดูดูอะไรเพิ่มแค่ใช้งานอย่างเดียว
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าส่วนวิธีรักษาก็เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งหลังคลิป
ได้ค่ะ
อ่าก็ดูดูดูตัวนี้ไปก่อนครับดูตัวอย่างไปก่อน
ได้ อันนี้ก็ที่ได้ยินเสียงอยู่นะคะ ก็คือเขา
โบลมทิ้งใช่ครับ
อ่าทำใช่ค่ะทำการโบลมทิ้งนะคะ
โบโบลมทิ้ง
แล้วก็ถ้าสมมติลูกลูกค้าสนใจที่จะซื้อลูกค้าต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้างคะพี่ช่าง
ลูกค้าเตรียมความพร้อมก็คือตัวนี้ตัวนี้เป็นไฟสามเฟสอย่างเดียวนะครับ มันไม่มีไฟสองร้อยยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนส่วนใน air dryer มันเป็นไฟสองร้อยยี่สิบสามารถเสียบปลั๊กไฟได้ปลั๊กไฟปกติได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเต้าเสียบปลั๊กไฟเสียบได้ตอนนี้เพราะเพราะมันกินกระแสไฟไม่เยอะ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เป็นไฟสามเฟสนะครับมีมีแต่ไฟสามเฟส
ค่ะ อืม
ไฟสองยี่ไม่มี
ค่ะ
อ่าสิ่งที่ลูกค้าต้องเตรียมก็คืออ่าเตรียมระบบไฟให้พร้อม และและตำแหน่งที่ตั้งห้ามห้ามน้ำขัง ห้ามเป็นน้ำอ่าห้ามโดนความความชื้นใช่ครับเป็นพื้นที่โล่งพื้นที่โล่งอากาศถ่ายเทได้สะดวกอ่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นที่แออัดนะครับอ่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันนี้ลูกค้าตั้งตั้งอยู่ตรงนี้ชั่วคราวก่อนนะครับ ก็คือก็คือเดี๋ยวลูกค้าจะย้ายเข้าไปในในโรงงานใช่ครับเพราะเพราะเขายังเก็บของยังยังไม่เสร็จก็คือให้ให้ผมก็เอามาประกอบ
ค่ะ ค่ะ
test อยู่ตรงนี้ก่อนอ่า
ก็ไม่แนะนำให้ติดตั้งกลางแจ้งนะคะเพราะว่าด้วยตัวเครื่องเองนะคะ
ใช่ครับ
เขาเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ก็ไม่สมควรที่จะโดนน้ำหรือความชื้นนะคะ
ใช่ครับโดนน้ำความชื้น
ใช่ค่ะ
ใช่ครับอ่าระบบช่างไปติดตั้งก็คือพื้นที่อ่าโล่งไม่แออัดอ่าบางทีบางทีไปติดตั้งให้กับอยู่ในอยู่ในซอกแบบมืดทึบเลย อันนั้นไม่ดีครับ อากาศถ่ายเทไม่สะดวกทำให้ตัวตัวเขาร้อน
ค่ะ
ตัวตัวตัวมอเตอร์เขาร้อนเพราะเพราะ
อ๋อ
air dryer เขาผลิตลมก็คือมีความร้อนอยู่แล้วพวกนี้มีความร้อนสะสมอยู่แล้วอ่า
ค่ะ ก็คือควรติดตั้งในที่ที่ถ่ายเทสะดวกนะคะ
ใช่ครับ
ไม่มีน้ำขัง ไม่อับชื้นนะคะ
ไม่อับชื้นใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่กลางแจ้งนะคะ
ไม่กลางแจ้งครับไม่แนะนำกลางแจ้งใช่ครับแล้วก็ระบบไฟก็ต้องลูกค้าต้องเดินเบรกเกอร์รอรอไว้เลยครับ
โอเคค่ะ
เป็นไฟสามเฟสรอรอเบรกเกอร์ไว้เลย
ค่ะ แล้วก็
ตัวนี้ตัวนี้เบรกเกอร์ใช้ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ใช้ ห้าสิบแอมป์
ค่ะ
สี่สิบ แอมป์ ห้าสิบ แอมป์ใช่ครับสตาร์ทตัวใหญ่เลย
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ก็อันนี้ชุดนี้นะคะที่ทางบริษัทโชคคำแพงวอเตอร์นะคะ ที่ได้สั่งติดตั้งกับเราไปนั้นเป็นเซตสิบแรงนะคะ กับถังพักลมหกร้อยลิตรนะคะ เราก็ซึ่งเรามี ยี่สิบ สิบห้า แรงเราก็มีนะคะ ลูกค้าสามารถ อ่า ทักข้อความหน้าเพจนะคะ หรือจะเป็นทางไลน์ก็ได้นะคะ โดยการแอดไลน์แอด Joyachi มาได้เลยนะคะ มีพี่ๆฝ่ายขายของเราพร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ
ลูกค้าสามารถกำหนดถังเองได้ ถังเล็กสุดก็คือปั๊มลมสกรูก็คือชุดนี้ก็คือหกร้อยลิตร ก็มีถังห้าร้อยลิตร
ค่ะ
หนึ่งพันลิตร อ่า ตามตาม
ค่ะ
step ไปก็มี กระนี้เป็นเป็นชุดกลาง อ่าเป็นเป็นเป็นหกร้อยลิตร
ค่ะ
ก็คือเหมาะเหมาะสมกับสำหรับอ่าโรงงานแบบใช้ใช้งานไม่เยอะโอ้พ่นสีก็คือใช้แค่นี้พอ ถ้าเป็นถังพันลิตรก็ใช้โรงงานอุตสาหกรรมแบบใหญ่ๆต่อเนื่องใช่ครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับ อ่า ความต้องการใช้งานของคุณลูกค้านะคะ
ใช่ครับ
อ่า อันนี้ก็ตัวเลขน่าจะเดินเสร็จแล้วค่ะพี่
ครับ
เป็นศูนย์หรือยัง
เป็นศูนย์แล้ว
อ่า เป็นศูนย์แล้วนะคะ อันนี้เมื่อกี้พี่ช่างทำการกดปิดนะคะ
อ่า
แต่ในเมื่อพอเรากดปุ่ม อ่า ฉุกเฉินแล้ว เวลาเราจะทำงานใหม่ใช่ไหมคะ ก็จะมีตัวเลขรัน
ใช่ครับ
เราต้องรอตัวเลขหยุดรันก่อนนะคะ
อ่า เขาเขียนว่า stop ก็คือตัวเลขนี้เดินก็คือกดกดต่อเนื่องไม่ได้
ค่ะ
รอรอให้เป็นศูนย์ก่อนเป็นศูนย์ก่อนแล้วปุ่มไฟแดงก็คือไอสถานะไฟไฟเข้านะครับ
ค่ะ
ไฟเข้าเครื่อง
ค่ะ
พอเรากดสตาร์ทปุ๊บ สถานะโชว์ปุ่มเขียวเครื่องสตาร์ท
ค่ะ
run ทันทีใช่ครับ
ค่ะ
เวลาก็เดินไป เดินไป อ่าปั๊มลมเข้าถังปั๊มลมเข้าถังก็เต็ม เต็มประมาณสิบบาร์สิบบาร์เข้าเครื่องเครื่องเขาจะ
ค่ะ
warm warm ประมาณสิบนาที สิบนาทีถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราไม่ใช้ลมลม
ค่ะ
อ่าระบบเครื่องเขาจะตัดทำงานเรียบไปเลยครับ เงียบไปเลย
ก็คือตัดอัตโนมัตินะคะ
ใช่ครับตัดอัตโนมัติ ถ้าเกิดเราไม่เราไม่ได้ใช้ลม
อ่า ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็เครื่องก็กำลังผลิตลมอยู่นะคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เต็มแล้วครับ ลมเต็มสิบบาร์
อันนี้นะคะ
อ่าลูกค้าเคยถามว่าตั้งเพิ่มได้ไหมตั้งเพิ่มไม่เกินสิบบาร์สิบอ่าหนึ่งจุดห้าบาร์ได้ไหมอ่าไม่ไม่แนะนำนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิด ตั้ง ตั้งแรงดันเพิ่ม ไอตัวปั๊มลมสกรูเขาจะทำงานหนักเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ทำให้มันพังเร็วขึ้นใช่ครับ
ค่ะ
กำลังอัดก็คือแน่นควบแน่นมากขึ้น
ก็คือสิบบาร์นี่กำลังดีใช่ไหมคะพี่ช่าง
ใช่ครับ สิบสิบบาร์นี่กำลังดีครับใช้ลมต่อเนื่องดีมากเพราะปั๊มลมสกรูปั๊มลมทันอยู่แล้วทันทันกว่าลูกสูบทันกว่าปั๊มลมหัวสูบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับปั๊มทันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ใช้กับเครื่องขัดดีมากเลยเครื่องขัดลมขัดสีโป๊อ่าที่ลูกค้าเอาไปใช้ขัดสีโป๊แบบบีบบีบลมอ่ะ
อื
อ่าน่าดีมากเลยเคยเห็นเขาขัดเขาบอกว่าดีเลยครับลูกน้องก็ชอบมาก
ม ค่ะ
ใช่ครับ ขัดขัดตัวตัวสีโป๊ไม่ต้องขัดกับมือ
ค่ะ
ปั่นปั่นปั่นสีโป๊ออกหนาๆออกก่อน
นะคะ เซตเต็มๆก็จะได้ไปแบบนี้เลยนะคะ แล้ววิธีการดูแลรักษาล่ะคะพี่ช่าง
อ่าวิธีการดูแลรักษาตัวนี้ครับไม่ยากก็คือ เอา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 ภายนอกก่อนเอาภายนอกก่อนเอาภายนอกก่อนก็คืออันดับแรกก็คือถังถังพักลมนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ถังพักลมก็ถ่ายน้ำทิ้งทุกวันแต่ทุกวันยิ่งดีนะครับถ่ายน้ำทิ้งทุกวันอ่า
ค่ะ เดี๋ยว นี่นะคะ
ถ่ายถ่ายตอนเช้านะครับก่อนก่อนทำงาน
ค่ะ
เปิดเปิดออกทิ้งทิ้งแป๊บหนึ่งพอพอพอมันไม่มีน้ำออกแล้วก็ปิดปิดกลับเหมือนเดิม
ค่ะ
ปิดกลับ จะเพิ่งจะเพิ่งสตาร์ทเครื่อง
ค่ะ
ให้เปิดทิ้งน้ำก่อนเปิดทิ้งน้ำก่อน
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วก็พวกพวกกองพวกนี้ก็คือเป็นลูกลอยที่ผมบอกว่าเขาเขาจะโบทิ้งอัตโนมัติถ้าเกิดมีน้ำขังมีน้ำเข้าไปเยอะๆอ่าอันนี้อันนี้เขาปล่อยเลยนี่เขาจัดการเองแต่เขาเขาจะทำทำระบบของเขาเอง
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
ใช่ครับดูแลเฉพาะถังเหล็กถังนี้อย่างเดียวถังพักลม
อืม
พอพอเราถ่ายน้ำทิ้งเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มากดรันเครื่องมากดตัว ตัว safety ตัวตัว safety ตัว
ปุ่มเขียวอ๋อค่ะ
safety นี่ออกตัว emergency นี่ออก
ค่ะ
กดปุ่มเขียวสตาร์ทอ่าสตาร์ทเลยครับ
ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าปิดเครื่องแต่ว่าไม่ได้กดปุ่มฉุกเฉินได้ไหมคะ
ได้ครับคือคือกด
ก็คือได้เหมือนกัน
กดตัว นี้เลยกด กดกด
อ๋อ
กดเข้าไประบบระบบเขาจะตัดเองอัตโนมัติเลยตัด
อ๋อ
ตัดการทำการ
ค่ะ แล้วต้องดูแลรักษาตรงอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
อ่าตัวอื่นก็คือเครื่องเครื่องตัวนี้ครับคือคือวิธีการดูแลรักษาเขาเดี๋ยวผมเปิดเปิดเครื่องให้ดูข้างใน
ค่ะ ได้ค่ะ อ่า อันนี้ต้องขอเน้นย้ำทางผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ว่ากุญแจนี้ห้ามหายนะคะ
กุญแจนี้ห้ามหายนะครับเก็บไว้ให้ดีเลยครับ
ห้ามหายเลยค่ะ
อ่า ถ้าไม่จำเป็นห้ามห้ามเอาออกจากเครื่องนะครับ
ค่ะ
ให้ห้อยห้อยไว้ตรงนี้ก็ได้ทำทำตะขอเกี่ยวไว้ก็ได้ครับ
ค่ะ
เพราะเป็นกุญแจกุญแจเขาทำเป็นเสียบสามเหลี่ยมครับมันไม่เหมือนกับอ่ากุญแจ
ในไทยใช่ค่ะ
ของเราใช่ ก็หมุน
ต้องเน้นย้ำจริงๆว่าห้ามหายนะคะ
ใช่ก็หมุนตัวนี้ออกมาสองสองตัวนะครับสองตัวสองตัวแล้วก็เปิดฝานี่ออกมา
ค่ะ นี่นะคะ ภายในเครื่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับอ่าเดี๋ยวไปเปิดข้างหลังอีกทีหนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวรอพี่ช่างไปเปิดด้านหลังสักครู่นะคะ ท่านใดที่กำลังชมกำลังรับฟังอยู่นะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆของทางเรานะคะ รอพี่ช่างสักแป๊บหนึ่งนะคะ
ตัวนี้นะครับวิธีดูแลรักษาเขาก็คือ อ่า คอยคอยเปิดสังเกตดูว่ามีน้ำมันรั่วน้ำมันซึมตามตามพวกนี้เปล่า
ค่ะ
แต่พวกพวก อ่าพวกสเกลสเกลหลอดน้ำมันนี่ก็คือ ตัวตัวนี้เขาใช้เขาใช้น้ำมัน oil นะครับ ก็คือก็คือเราอันนี้เป็นเครื่องใหม่ก็คือใช้ใช้งานไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อ่าระบบระบบทางบริษัทเขาตั้งให้แล้ว เดี๋ยวพอเวลาครบครบชั่วโมงเขา เขาเขาจะเตือนเตือนเสียงเขาขึ้นมาเอง เวลาเวลาครบครบชั่วโมงก็เตือนเสียงขึ้นมาเอง
อ๋อ
ทำการทำการเปลี่ยนน้ำมัน run แรกอ่า พอดีเขาเซ็ตค่าไว้ให้แล้ว อ่า
ได้ค่ะ
ส่วนส่วนส่วนอีกทีหนึ่งก็คือท่อเอาเอาไปด้านหลังได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
อ่า ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับ
ค่ะ
ตอนตอนตอนที่ช่างเขามามา service อ่าเขาจะเปลี่ยนน้ำมันก็คือเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องตัวนี้ด้วย
ค่ะ
กรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศกรองอากาศตัวนี้ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้ระบบกำลัง run อยู่ run อยู่
ค่ะ
run เครื่องอยู่ ตอนนี้มีพัดลมระบายความร้อน
ค่ะ
ความร้อนมีมี oil oil cooler อยู่ข้างบนมี oil cooler ตัวนี้มีตัวนี้เป็น oil oil cooler สองชั้นนะครับ
ค่ะ
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเป็นชั้น ชั้นชั้นแรกก็คือเป็น oil น้ำมัน oil น้ำมันเลี้ยงเลี้ยงหัวสูบเลี้ยงหัวปั๊มลม
ค่ะ ค่ะ
อีกเครื่องหนึ่งเป็นเป็น oil ระบายความร้อนจากจากหัวปั๊มลมปั๊มเข้าเข้าสู่แทงก็คือ
อืม
ออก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 มานี่ก็คือร้อนลมร้อนเลยครับตัวนี้
ค่ะ
จับมือเปล่าจับไม่ได้นะครับ ร้อนตัวนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือ ตัวปั๊มลมสกรูนะคะ จะปั๊มเป็นลมร้อนออกมานะคะ แล้วก็เก็บเข้าสู่ถังพักลมนะคะแล้วก็จะไปต่อที่
ใช่ครับ
Air Dryer นะคะ Air Dryer ก็จะทำการทำเป็นเปลี่ยนเป็นลมเย็นนะคะ
มา air dryer
แล้วก็ส่งต่อใช้งานต่างๆนะคะ ถูกต้องไหมคะพี่ช่าง
ใช่ครับ
อ่าปั๊มลมสกรูชุดนี้นะคะ เป็นปั๊มลมสกรูสิบแรงค่ะ แล้วก็ถังพักลมหกร้อยลิตรนะคะ Air Dryer สิบแรงค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเหมาะกับอ่า
งาน
งาน
งานอุตสาหกรรมใช้ใช้กับเครื่องใช้เครื่องจักรพวก
เล็กๆเบาๆ ค่ะ
ซี เอ็น ซี ใช้ใช้เครื่องเครื่องตัดใช้ใช้ลมอัด ใช้แรงดันลมอัดต่อเนื่องอัดปั๊มต่อเนื่องผลิตผลิตชิ้นงานต่อเนื่องใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็พ่นสีพ่นสีรถยนต์พ่นสี ทั้งทั้งคันพ่นต่อเนื่อง อ่าก็คือลมลมลมเขาจะเดินต่อเนื่องสมมติ ขัด ขัดพื้นรถยนต์ก็ใช้เครื่องปั่นลมก็ขัดได้ครับตัวนี้
อืม ค่ะ ก็คือเหมาะกับงานอุตสาหกรรมที่ต้องการใช้ลมต่อเนื่องนะคะชุดปั๊มลมสกรูเซตนี้นะคะ
ได้ครับ ใช่ครับ ตัวตัวปั๊มลมสกรูนี้ก็คืออ่าใช้งานพวก อุตสาหกรรมเครื่องจักรเครื่องปั๊มใช้ลมใช้ลมแรงอัดนะครับแรงอัดเป่าลมเป่าลมชิ้นงาน
ค่ะ
จะใช้ อ่าใช้พ่นสีอุตสาหกรรมอ่า ไม่ไม่แนะนำให้ให้ใช้กับบล็อกลมใหญ่ๆเพราะเพราะมันมันมันเป็นแรงดันสิบบาร์ก็คือยิงยิงไม่ออก
อ๋อ
ใช่ครับต้องต้องเป็นถังถังห้าถังห้าร้อยลิตรหัวสูบอีกแบบหนึ่งอ่าที่ยิงกับสิบล้ออ่าใช่ครับ
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
อ่าอันนี้ต้องแยกกันต้องแยกหมวดหมู่กันใช่ครับอันนี้ลูกค้าเคยบอกว่าเออปั๊มลมเหมือนกันทำไมยิงไม่ออกอ่ามันแรงดันแรงดันผลิตผลิต
ได้ค่ะก็ อืม น้อยกว่า
สิบบาร์สิบบาร์ก็จริงแต่ว่าผลิตเร็วผลิตเร็วก็ใช้งานคนละแบบกัน
อืม อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดยิงบล็อกลมยิงล้อรถก็ใช้ถังลมห้าร้อยลิตรเป็นหัวสูบอัดแรงดันสิบสองบาร์ขึ้นไปสิบสามบาร์อย่างนั้นดีกว่าครับ
อืม ค่ะ ก็วิธีการดูแลรักษากับการใช้งานเบื้องต้นก็มีประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่ช่าง
ใช่ครับมีประมาณนี้ก็คือเราเราไม่ต้องทำอะไรเขาก็คือช่างมาติดตั้งบอกบอกตำแหน่งที่ตั้ง
ก็ พร้อมใช้งานเลย
อ่าอุป อุปอุปกรณ์ผมผมก็ต่อให้ประมาณนี้ครับส่วนส่วนท่อลมออกลูกลูกค้าจะเอาไปใช้อะไรต่อลูกค้าก็ก็ซื้อท่อมาเดินมาเดินเองมาเดินเองอีกทีหนึ่งเพราะทางบริษัทเขาไม่ได้เดินเดินเดินให้แบบเป็นระบบใหญ่
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
อ่าเขาเขาเขาแค่มาเครื่องเครื่องแค่นี้ก็แถมให้แค่นี้ครับ
ได้ ค่ะ
อ่า อ่าลูกค้าจะเอาท่อเหล็กเข้าปั๊มลมตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนก็ ให้แค่ลูกค้าเดินเดินท่อมารอไว้ก็ได้ครับแล้วก็ซื้อซื้อซื้อสายไว้ซื้อสายเพิ่ม
ได้ ได้ค่ะ
อ่า ติดติดต่อทางเซลล์ ติดต่อทางเซลล์ว่าอยากอยากได้ข้อต่อแบบนี้แบบนี้อ่าถ่ายรูปแล้วก็ช่างมาติดตั้งก็จำจำข้อเลยครับใช้งานได้เลยพร้อมใช้งานได้เลย
ได้ ค่ะ โอเคค่ะก็
อืมนั่นแหละครับ
ขอบคุณพี่ช่างมากๆเลยนะคะ
ครับครับจะให้ลูกค้าชมสินค้าไปก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าดูครับ
อ่ะ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวหนูนะคะจะมาแนะนำสเปคของเครื่องเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากที่ปั๊มลมสกรูสิบแรงกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปั๊มลมสกรูสิบแรงนะคะ เป็นระบบไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์นะคะ กำลังมอเตอร์จะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์นะคะ แล้วก็ความเร็วรอบของมอเตอร์นะคะ จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย รอบต่อนาทีนะคะ ระดับเสียงรบกวนของตัวเครื่องนะคะ จะอยู่ที่ หกสิบ นะคะ บวกลบ สอง เดซิเบลนะคะ ขนาดของตัวสินค้านะคะ ก็จะอยู่ที่ อ่า กว้าง เจ็ดสิบสาม เซนนะคะ ยาว หนึ่งร้อยห้า เซน สูง เก้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักของตัวเครื่องนะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัมนะคะ อันนี้เป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ตัวปั๊มลมสกรูนะคะ แล้วถัดมานะคะ จะเป็นถังพักลม ห้าร้อย ลิตรนะคะ อ่ะ ขออภัยค่ะ หกร้อย ลิตรนะคะ ตัวนี้ก็จะมี เกจวัด อ่า แรงดันนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว safety valve ด้านบนนะคะ ในกรณีที่ ปั๊มลมเกินหรือว่า อ่า ตัวเครื่องเกิดการผิดพลาดนะคะ เขาจะโบลมทิ้งอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้นะคะ เป็นตัว อ่า วาล์วน้ำทิ้งนะคะ อันนี้ท่านผู้ชมต้องทำการเปิดทิ้งเองนะคะ ก็แนะนำพี่ช่างแนะนำว่าให้ทำการเปิดทิ้งทุกวันนะคะ แต่ก่อนเปิดทิ้งคุณลูกค้าต้องปิดเครื่อง อ่า ปั๊มลมก่อนนะคะ ก็น้ำหนักของตัวถังพักลมนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ถังหนานะคะ เป็นเหล็กหนา สาม มิลเลยนะคะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ แล้วก็ตัวถัดมานะคะ จะเป็น Air Dryer นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Air Dryer สิบ แรงนะคะ ให้เห็นหน้าตาชัดๆแบบนี้เลยนะคะ กำลังมอเตอร์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะคะ ส่วนน้ำยาที่ใช้นะคะ จะเป็นน้ำยาเบอร์ หนึ่งสามสี่ เอ นะคะ ขนาดของตัวเครื่องนะคะ จะอยู่ที่กว้าง สี่ร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ยาว หกร้อยห้าสิบ เซนติเมตร สูง หกร้อยสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ สามสิบ กิโลกรัมค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ หากท่านใดสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักข้อความหน้าเพจหรือ ทักทางไลน์ก็ได้นะคะ เป็น ไลน์ แอด Joyachi ได้เลยค่ะ มีพี่ๆเซลล์ของเราคอยให้ บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ และก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ บริษัทของเรานะคะ ยังจำหน่ายสินค้าอื่นอีกมากมายนะคะ เป็นอุปกรณ์เปิดอู่ซ่อมรถยนต์นะคะ เครื่องมือช่าง หรือว่าจะเป็นในส่วนของอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือรถบรรทุกนะคะ ก็มีครบครันเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกชมได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Joyachi ดอท คอม ได้เลยนะคะ มีครบมากมายหลากหลายแน่นอนค่ะ มาที่เราจบแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทโพกำแพงวอเตอร์จำกัดนะคะ ที่ให้การไว้วางใจซื้อสินค้ากับทางเรานะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดไหม